นี่มั้ง
เหมือนเพื่อนกันไม่ได้มีความเป็นพ่อแม่ลูกในบ้าน คุยกันได้ทุกเรื่อง น่าจะเป็นที่เรียกว่าเราเป็นครอบครัวที่เข้าถึงกันมากกว่า
บางทีแม่ก็เหมือนเป็นลูกเราใช่ไหมโอ้แม่ออดอ้อนเหลือเกินอะไรเงี้ย
แต่ละคนชอบสาวๆแบบไหนกันบ้าง
นั่น
นี่
ชอบเหมือนแม่ครับ
ชอบแบบแม่
สวยน่ารักแล้วก็เอาใจใส่เราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่แบบนี้แล้วก็อบอุ่น
อบอุ่น
ใช่ครับ
อินดี้
ความที่คุณพ่อและคุณแม่จะเลี้ยงผมมาแบบฝรั่งครับเราโตมาเราอาจจะเห็นพ่อถ่ายนางแบบแบบฝรั่งหรือว่าเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างงี้เราก็เลยชินกับ ผู้หญิงแบบฝรั่ง
อ๋อ
ซึ่งชอบเป็นลูกครึ่งใช่แล้วชอบแบบฝรั่งลูกครึ่งอะไร
อย่างนี้นะ
ครับใช่ครับ
อย่างคุณล่ะคะ
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องถามเขามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว
อ๋อเหรอ
แม่ปลื้มด้วย
เข้มก็จะชอบเข้มๆแบบแต่ว่าคือที่ชอบเนี่ยคือชอบนิสัยมากกว่านิสัยเหมือนแม่
ก็รักหมามากกว่าเราสิ
จริงครับคนนี้ก็รักหมามากกว่าผมเหมือนกัน
นั่นไง
พ่อแซมกับแม่ฮันนี่ล่ะ
ตามภาษาพ่อไม่ห้ามอยู่แล้วคนที่จะคอยดูก็ต้องคอยดูแม่จะคอยดูมากกว่า
มีไหม
มี
มีกี่คนล่ะ แม่ก็จะคอยดูเรื่องรายละเอียดต่างๆอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ห้ามเวลาเขาจะซื้อของขวัญให้แฟนก็จะมาถามแม่เอาอะไรดีแม่ก็จะพาไปเลือกอย่างงู้นอย่างเขาพูดได้ป่ะเนี่ยพูดไปแล้วอ่ะ
ไม่ขาดแล้ว
ฮันนี่
พี่ฮันล่ะมีมาปรึกษาบ้างไหมคะ
มีไหม
ไม่เคยกล้าพามาให้ดูมั้งคะ
เอาหรอยังไม่เคยเห็นเลยเหรอพี่
ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะพามาให้พ่อกับแม่ดูนี่คือผมก็จะเชื่อว่าใช่ครับ
อ๋อแบบแน่นอนแล้ว
คือต้องชัวร์แล้วครับ 100% จริงๆครับ
แต่ตอนนี้บอกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมีแฟนเลยทำงานก่อน
ไม่เกี่ยว
แม่ไม่อยากให้มีอ่ะแม่
เดี๋ยวไม่มีใครพาไปกินอาหาร
อย่างเงี้ยผู้หญิงฟังไว้นะถ้าจะเข้าทางพี่ฮันนี่เนี่ย
ต้องปรนเปรอเธอด้วย
ใช่ เนาะ
แต่ละคนหล่อๆอย่างนี้นะแน่นอนประสบการณ์ความรักก็คงต้องมีบ้างอกหักเคยมีบ้างไหม
เคยครับก็เคยอกหักกับคนนี้แหละครับ
อ้าวเหรอ
ไม่ติด
แม่รู้
แม่รู้ทุกอย่างเนี่ยวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ก็ยังช่วยทำการ์ดเลย
อ๋อเหรอ
แม่ช่วยแม่น่ารักมากแบบตอนแรกจะซื้อดอกเดียวแบบเด็กเอาดอกเล็กๆมันชอบไม่ลูกชะนีชอบดอกใหญ่ๆแม่
ชะนีชอบดอกเยอะ
ๆแม่เลือกให้เลยแม่เลือกให้เลยจ้า
มาโอ้โหเด่นมาก
มีใครไหม
อกหักเลยนะ
ธรรมดาครับ
อุ้ยเหรอเหรอ
ถ้าไม่มีก็คงไม่ใช่ไม่ธรรมดาแล้ว
แล้วตอนนั้นพ่อกับแม่รู้ไหมว่าเราอกหัก
ไม่บอกครับแต่เขาคงรู้พ่อก็รู้แน่ๆ
พ่อรู้ก่อนอยู่แล้วพ่อจับกริยาได้
พอเห็นลูกมีอะไรเปลี่ยนนี่พ่อ
แต่ว่าปล่อยเขาก่อนว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็อยากพูดเอง
มีครั้งเดียวที่แบบ
ทำใครอกหักหรือว่าอกหักเอง
ผมอกหักเองครับ
รอ
ใช่ครับ
เจ็บหนักไหม
อยากเห็นหน้าคนนั้นจังเลยอ่ะ
เจ็บหนักไหม
มีแม่ไม่รู้
เหรอแม่
ใช่ครับแม่ไม่รู้ครับเจ็บหนักไหมก็2ต่อครับใช่เพราะว่าหนึ่งคือเพื่อนหักหลังแล้วก็จากคนรักเราด้วยใช่แต่ที่คุณแม่ไม่รู้
เสียแฟน
เพราะว่า เรากลับบ้านมาบางทีเปิดประตูมาอ้าว mom dad อะไรอย่างงี้เสร็จปุ๊บ
ตลกเปิด
ใช่ครับเข้าห้องเสร็จปุ๊บ
เครียด เล่น music ทันที
ใช่
ใครลูกคนนั้น
ไม่เครียดแค้นทันที
ใคร
มันจะไปเอาคืน
ที่เราฟังนะลูกทั้ง3คนเนี่ยเขาก็ทำสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีที่สุดอยากถามหน่อยว่าคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนภูมิใจอะไรในตัวลูก
คือสิ่งหนึ่งที่เขาเป็นลูกชายคนโตแล้วชอบหัวใจของเขาลูกทั้งสองคนนี่ก็คือเขาจะเป็นคนมีน้ำใจป่วยไข้อะไรก็ดูแลแล้วก็ไอ้สิ่งที่เขารับผิดชอบไอ้เรื่องการเรียนนะคะ เราไม่เคยบอกลูกว่าลูกต้องเรียนเก่งลูกต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะเดินมาบอกว่าแม่เดี๋ยวผมจะเอาเกียรตินิยมมาให้แม่นะ แต่ในหน้าที่ของความเป็นลูกเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วเราภาคภูมิใจในหลายๆด้านที่เขาเป็นทุกๆอย่างเลย
เอียงละเอียงละเอียงละซะหน่อยซะหน่อย
ก็ได้
พี่แซมล่ะคะภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้บ้างคะ
ก็จริงๆมันยังพูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่าลูกก็ยังอยู่ในวัยที่ยังเดินต่อไปนะครับแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนที่คนพูดลับหลังเสมอว่าลูกเราน่ารักตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยได้นะครับก็บอกให้ฟังว่าก็มีรถให้นะถ้าลูกจำเป็นต้องใช้ เขาไม่ใช้ เขาก็บอกให้ฟังว่าเขานั่งรถไฟฟ้าไปถึงเขาง่ายกว่าวัตถุไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาไม่ใช่เฉพาะแมมโบ้นะครับน้องไมค์ลูกสาวก็เป็นเช่นกันจนแม่บอกว่าเอ๊ะทำไมไปกับแม่มันเอาทุกอย่างวะ
อย่างนี้ล่ะคะ
ไว้ใจเขาอย่างคือเขาไม่ทานพวกแอลกอฮอล์ เวลาไปไหนแล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับแบรนด์เนมชอบอะไรที่ในแนวแบบเท่ๆไม่ต้อง
ก็จะได้ inspiration มาจากคุณพ่อครับคุณพ่อนี่ก็จะมีกางเกงแบบทหารเป้ทหารหรือรองเท้าอะไรอย่างนี้ครับ
เอาเป็นลูกบ้าง มีอะไรอยากจะบอกพ่อแม่มั้งไหม
บอกทุกวันอยู่แล้วครับบอกทุกวันว่าเนี่ย
จริงอ่ะบางเรื่องก็ไม่บอก
เดี๋ยวแม่
พีทเลยพีทขึ้นทันที
ถึงแม้ว่าเราจะไม่พูด เราก็จะแสดงให้ดูว่าเนี่ยแม่ เรารักแม่นะเราอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เรื่องที่อยากจะบอกคือของสะสมอ่ะมันไม่หยุดแค่นี้มา มันก็แล้วก็ลูกก็รู้ว่าบลายก็คงไม่จบแค่นี้
จริงเหรอคะไม่เป็นไรลูก ทำงานหาเงินได้ก็ซื้อเองแล้วกัน
แล้วหลังจากนั้นก็จะบอกว่ารักครับ รักมัน
อ้าวแม่ อยากบอกอะไรพ่อบ้าง
ก็อยากจะบอกทั้งคุณพ่อคุณแม่ว่ารักคุณพ่อคุณแม่ที่สุดในโลกเลย
หอมพ่อ
พูดได้ทุกคืน
ครับ
หอมพ่อไหม
ทุกคืน
ไม่เคยเห็นลูก
เป็นแบบฝรั่งเขาเป็นฝรั่ง
ไม่แล้วต้องบอกทุกครั้งว่าอะไรนะ
รักพ่อที่สุดในโลกนะครับ
คุณ
มาแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหมคุณ
เงินทอน500ที่ลืมไว้ผม
สมก็เป็นลูกพี่ เขามาสายนี้
ก็อยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวแม่แล้วก็รู้สึกว่า ก็
แม่จะทำเกียรตินิยมมาให้นะ
ดีไม่ใช่สลับกัน แล้วก็แม่ยังไงก็เป็นไอดอลแม่เป็นบุคคลที่เราอยากจะเป็นให้เหมือนแม่อยากจะเป็นทุกอย่างให้เหมือนแม่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้วอยู่ยากแล้วเรา
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักทั้ง3คู่นะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่นะคะซุปตาค่ะ และลูกไม้ใต้ต้นนะคะ ทุกคนค่ะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แซ่บๆและการเลี้ยงลูกกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ I Love DIY by พนิดา American Rack Fifth Season Second Story Supermarket ตูตี เครื่องประดับ Soul and Gravit The Wonder Room Pave เทวันดาราแกลเลอรี่ และ Villain SF ค่ะ
วันนี้เวลาของ3แซบก็หมดลงแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้